พระองค์จึงบอกสังสารวัฏนี้น่ากลัว การจองจำในภพมนุษย์เนี่ย ยังแค่เศษเสี้ยว ความทุกข์ที่สุดในมนุษย์ พระองค์เปรียบเทียบว่า เธอถูกแทงด้วยหอก วันละ300เล่ม เช้า100กลางวัน100เย็น100ความทุกข์ขนาดเนี้ยที่สุดขนาดเนี้ยในมนุษย์เนี่ย มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวในนรกนั้นความทุกข์ในมนุษย์เนี่ยที่เราได้รับเนี่ย มันน้อยมาก เปรียบเทียบกับความทุกข์ในนรกไม่ได้เลย หรือพระองค์เปรียบเหมือน ก้อนกรวด 6-7 ก้อน บนฝ่ามือ เปรียบเทียบกับภูเขาหินทั้งลูกเทียบกันไม่ได้ที่บอกมาเพื่อให้ตระหนัก ถึงการที่เราจะต้องได้อริยบุคคล ที่เราจะต้องรู้อริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาท จะต้องพ้นทุกข์ให้ได้ ซึ่งสามารถทำได้ภายใต้เพศความเป็น ฆราวาสอุบาสกอุบาสิกาแบบเรานี่แหละ เป็นโสดาบันกันได้ ขั้นต่ำอย่างน้อยขอให้เป็นโสดาบัน เพราะเป็นผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาแล้วเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีอันตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าแล้ว เราเห็นและภพสามเป็นอย่างไรที่เราเวียนว่ายตายเกิดมา และทุกคนเนี่ยเคยเป็นกันมาหมด ทุกคนเคยเป็นเทวดาเคยเป็นสัตว์นรกเคยเป็นเดรัจฉาน เคยเป็นเปรตวิสัยเคยเป็นมนุษย์เนี่ย มาตลอดกาลยาวนานไม่ใช่ครั้งเดียวเป็นแสนเป็นล้านครั้งนับไม่ถ้วน น้ำตาที่เคยหลั่งไหลในสมัยเป็นมนุษย์เนี่ยรวมแล้วเนี่ยน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลย สมัยเป็นเดรัจฉานเราเคยถูกฆ่าตัดคอ เลือดที่ไหลออกจากคอเธอน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ก็ไม่ได้มากกว่าเลยเลือดมากกว่า